กูจะยิงยังไง
มามาตัวนี้ก็
<laughs> นี่นี่เป็นไงยิงเฉียง นี่เฉียงสุดๆเบน เบนเบนชิบหายแล้วเราต้องเลี้ยวกลับเราต้องเลี้ยวกลับเพื่อน
เออเออเอาเลยเพื่อนทำมันก็ทำ
มันจะหมด
กล้องอย่าน็อก
สี่คนน่ะ
ไม่ต้อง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 
เราเราเราดูกล้อง น่าจะได้เกิด
กูสละยาน
ขึ้นมาขึ้นมากล้อง กล้อง
เอ้ย เอาอะไรสักอย่างเถอะว่ะ
<laughs>
ขอเถอะ
นะครับ
โดนพี่บูมโดนพี่บูมโดนพี่บูมหัวหัวหมวกหลุดเออ ตรงเก้าอี้เก้าอี้นั่งน้ำ ชุบยังไงชุบไม่ได้ มาไม่ได้อะ
มาดิสวย
ตามมาน้ำเงิน
เอาน้ำเงิน
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อืม
เอ้ยโดนนัดนึง
อืมอุ้ย
ไอ้โอมเปิดมุม
เฮ้ย
เฮ้ยหลังต้นไม้
เดี๋ยว
สวย มาดิ
เฮ้ย
มาดิ
ชุบมีชุบสวย ตัวเดียวเหลือตรงไกลปะ
โอมมึงถึงมึงมึงมึงถึงเหี้ยแค่นี้แค่นี้
เออ
อืม
Pierce my heart straight through. Issues in my head, I like to be in bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off.
อยู่ไหนวะ
อยู่หน้าบ้านเอาตายเลย
สวย
เอาหนึ่งมีมีมีอีกนะ
สวย
เอาอีกโอ้โหแล้วมันเสือกบังอีก
มาดิ
น็อกไปเลย เจ็บมาก
น็อกบนนั้นน็อกบนนั้นน็อกข้างบนน็อก
เออเหลือตัวเดียว
เออ
Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing,
อยู่หน้ากู
ฮะ
and my heart bruising. I feel like when I'm
เป็นสมองเลย
you think that this amusing,
เฮ้ยเข้าบ้านมาแล้วไอ้เหี้ย
sitting there gaslighting and confusion. I'm the one who's always sorry with conclusion. Even though I offer all of the solutions, I love you,
เพราะว่าว่า
โดนข้อ
stupid. When alone with you, I'm never I wish I wasn't
มีสโมกปะ
เออน็อกอีกหนึ่ง
wish when I first saw you,
เรียบร้อย
So useless, diluted, my heart's been wounded.
ดูยางแตกเราดูยางแตกยางจะแตกไหม
ที่บ้าน
ตัวนึงเก็บนัดเพื่อนมึงเห็นไหมน่ะ
Play with me like
เห็นซ้ำๆอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
You don't understand the pain it
ใครนอนอยู่กับ
เต็มเลยที่มังเหลืองอ่ะโคตรเยอะบอกเลย
You don't ever wanna set
มีคนนอนเนียนอยู่ไอ้เหี้ย
บงบีบอีกรอบมันก็ยิง
เอาส้ม
โอ้โหมันเห็นเรา
เอาส้มตาย เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงให้
ยิงหน่อยมีชื่อตัวเอง
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เฮ้ย
รถดิ
น้องหนึ่ง
เฮ้ยไหนวะ
น้องสอง
เฮ้ยไอ้กองน็อกหลังหิน
มีตัวโค้อยู่ใกล้ๆกูเนี่ยไหนวะ
เฮ้ย
อยู่ตรงรถอยู่รถแท็กซี่นอนอยู่
ไม่เห็น
แล้วเดินไปพี่เป็น
สวยงาม
สามตัวเลยตรงนี้สามตัว
สามคนพี่ตรงไอ้กล้องเลยไอ้กล้องเลยไอ้กล้องเลย
เจ็บพี่พี่เดินไปหาพี่ตัวนึงแล้วเดินไปหาพี่ตัวนึงแล้วพี่เบนซ์สุดทาง
อยู่ตรงรถเบนซ์
เฮ้ยหัว
น้องตัวนึงน้องตัวนึง
รถตรงรถเลยพี่รถ
สวยเว้ย
ตัวทางอีกตัวนึงนะพี่ระวัง
หลังหลังเจ็บมากเจ็บมากตรงกลางตรงกลาง
กล้องสมองหลังไว้สักสักลูกดิ
มันโดนตีมัน
โอ้โหสโมกกูด้วย <laughs> ระเบิดใครอะ
มาเหลือแตก
เอ้ยมาใกล้แล้วมาใกล้ก่อนก็ได้
ข้างหลังมาแล้ว
ครับ
เนาะ
ทางห้องน้ำด้วย
เฮ้ย
ไง กล้องไปเดี๋ยวโปรเซฟดู
ไอ้บูมไม่มีพี่ไอ้บูม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยโดน อาร์ พี จี
แอดดอปลง
ฟังไอ้ดอกลงกล้อง
ควายนี่ไม่เลี้ยงยากจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ย
เจ็บอยู่นะ
นี่พี่
กูว่าแล้ว
มา
ตรงไหนวะ
ซ้ำมาซ้ำ
แล้วนึงก็
ตาย
ตาย
จะถึงอยู่แล้ว
โอ้ ใครมันหล่นลงมาวะไอ้เหี้ย
เอ้ย <laughs> หมด
เนาะ
ตอนนี้พี่ เนี่ย
พี่ เออ เออไอ้เหี้ย
มาดิตัวเดียว มาดิเฮ้ยยัง
มาดิ
เอ้โอ้โห
สัตว์เอ้ยกูโดดดึงดึง
คาเสาให้กูว่า
สวยไหม
เออ ลงมาซ้ำเลย
มาดิ
เอ้
อยู่ข้างบนโอม
จะมาพี่ไอ้เหี้ย
น้องเห็น
อย่าลอง
มีตัวชุบเหรอเฮ้ยนี่นี่เม็ดหน้ามึงอะ ในกล่อง
เฮ้ย
เอาตัวหนึ่ง
อะไรของพี่วะนะ โอ้โหพี่ชุบยังไง
น็อกสองเหี้ย
เฮ้ยโอมมีคนวิ่งข้ามถนน
น็อกหนึ่ง
สวย
ไม่มีหมวก
ได้พี่คนตรงนี้ มาร์คไว้ น็อก
กล้องเติมสโมองให้ได้ปะ กูดูดูกูอ๋อ ฆ่าตัวเอง ไม่โดนกล้อง
อยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้เลยแต่มัน น็อก
เจ็บมาก
เข้าไปแล้ว
เอาปะ
On your dream in life. Gotta fail fast, learn, try again.
ตัวอยู่ไหน
ข้างหลังตัวนึงข้างหลังตัวนึง
Money from the drive that's in ya.
เฮ้ย
Go digger. Make your skin
หน้าผมหน้าผม
เฮ้ย เดี๋ยวตาม
ย้าย
พี่น้องนะพี่กำแพงเลย
It's a grind, it's the time since the day one. It's your mind deep inside, how you
ตรงนี้เลย
up.
กล้องเลย
The work in,
ตัวสอง สองตัวนะ
What you want bad, it's the truth, I'm the change that you can make that. Yeah, I've done it, it ain't luck,
โอ้โหออกข้างนอกตัวหนึ่งพี่
We gon' make some moves tonight, yeah, stand up. Got something to prove tonight.
ไป
สองตัวเลย
โอ้ ย
We ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight,
ไปไปโอ้
We ain't gonna stall, never stop. We gon'
กูเนี่ยแม่นๆคอยดู
ซ้ำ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 เพื่อนวิ่งมา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหน้า
เฮ้ยด้านข้างผม
สอง
สวยพี่
เดี๋ยวตัวทางขวา
น็อกอีก
กิน
เฮ้ยให้ผมเจ็บน้อง
เก็บดีเนี่ย
สวย